สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ U Cafe นะคะ ลูกๆพาคุณแม่มาทานอาหารในวันแม่ค่ะ
รักที่สุดเจ้า
สุขสันต์วันแม่ค่ะ ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆ ทุกคืนทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกระเช้ากันค่ะเฟ่จะพาไปเที่ยวแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ
บรรยากาศยามเย็นดีมากๆเลยค่ะ สุดยอด ที่บางขุนเทียน สามสิบสอง นะคะ ดูสิคะ ต้นไม้เขียวงาม บรรยากาศสุดยอดลมพัดเย็นสบายค่ะ เพื่อนๆสามารถพายเรือเล่นได้นะคะ พายเรือคายักค่ะ ดูสิคะ น่าสนุกจังเลยค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ จับได้ค่ะ ว้าว มีคนสนุกหนึ่งอัตรา มีความสุขมากๆเลยค่ะ แม่ปั่นเรือนั้นอย่างอื่น อย่าเพิ่งวางนะคะ
ไม่ได้ครับ
ค่ะ มาสนุกกันที่ U Cafe นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ search มาได้ที่ออนไลน์นะคะ U Cafe ค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ
ร้าน U Cafe สุดชิล ริมน้ำในโซนบางขุนเทียนนะคะ
ไปชั้นสองกันค่ะ
ที่นี่ไม่ใช่แค่นั่งชิลๆนะคะ แต่เป็นที่พักผ่อนแบบครบรสเลยค่ะ นี่มีทั้งอาหารไทยฝรั่งซีฟู้ด วัตถุดิบสดมากเลยค่ะเหมือนยกทะเลมาตั้งตรงหน้าเลยนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ
ของเขามีหลายชั้นนะคะ มีชั้นสอง ชั้นสามด้วยค่ะ
ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ
แล้วก็มีข้างบนอีกค่ะ
โอ้ มีอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ชั้นสามค่ะ แล้วเรามองลงไปข้างล่างค่ะ โอ้ย ดูข้างล่างสิคะ มีสนามเด็กเล่นด้วย นี่ เด็กๆก็เล่นกันตรงนี้ ขี่จักรยานได้ ลงไปถ่ายรูปได้นะคะ
คาเฟ่สุดชิลริมน้ำในโซนบางขุนเทียน ที่นี่ไม่ได้แค่ร้านนั่งชิลนะคะ แต่เป็นที่เที่ยวพักผ่อนแบบครบรสเลยค่ะ กิจกรรมเพียบ เพลินจนลืมเวลาเลยนะคะ ถีบจักรยานกลางน้ำ พายคายักกลางน้ำ นั่งกระเช้ากลางน้ำ ถ่ายรูปกับสะพานกระจกสุดชิลค่ะ ปั้นดินเซรามิก งานแฮนด์เมดน่ารักน่ารัก บ่อทรายละเอียดจากภูเก็ตนุ่มมากค่ะสายถ่ายรูปต้องกรี๊ดนะคะ เพราะว่าที่ถ่ายรูปเยอะมากทั้ง indoor outdoor ถ่ายรูปกับสะพานกระจกสุดชิลค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ริมน้ำในโซนบางขุนเทียนค่ะ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยแสงกำลังดีเลยค่ะ สายครอบครัวนะคะ พาเด็กๆมาเล่นนะคะ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจค่ะ U Cafe and Craft ร้านคาเฟ่เปิดใหม่อีกแห่ง ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะคะ ร้านนี้เข้าซอยเทียนทะเล สามสิบสอง ไปตามทางเรื่อยๆ ผ่านหมู่บ้านพฤกษาไปประมาณ สอง กิโลเมตร ร้าน U Cafe ก็จะอยู่ทางซ้ายมือ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ดูสิคะเดินเข้ามาเราก็จะเจอนี่เลยค่ะ น่าสนุกมากๆเลยนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ดิฉันก็มาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ สวยมากๆ บรรยากาศสุดยอดค่ะ บรรยากาศดีอาหารสดใหม่อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มีเครื่องดื่มและขนมมากมายให้เลือกค่ะ
อยู่ที่ร้าน U Cafe and Craft ใช่ไหมคะค่ะขนมอร่อยมากนะคะ
ครับคุณแม่
ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ อย่าลืมมาทานที่ร้าน U Cafe อยู่ที่
เทียนทะเลสามสิบสองครับ
เทียนทะเล สามสิบสอง นะคะ